สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่กันนะครับ แปลงนี้บรรยากาศดีมากเลยวิวภูเขาด้วย พื้นที่โดยรอบก็โปร่งโล่งสบายครับ ไม่แออัด มีหลายแปลงหลายขนาดนะครับ แบ่งขายครับ หรือจะซื้อหมดก็ได้ราคาพิเศษด้วย เรามาฟังรายละเอียดต่างๆก่อนนะครับ รีวิวดูบรรยากาศรอบๆกันไปพลางๆ มีแปลง 228 ตารางวาครับผ่อนตรงกับเจ้าของที่ 12,000 บาท 40 งวดครับ ไม่ต้องดาวน์จ่ายงวดแรกเข้าทำประโยชน์ได้ทันทีเลยนะครับ เข้าพื้นที่ได้ทันที หรือจะซื้อสดก็ราคาพิเศษคุยกับเจ้าของได้เลย พื้นที่ดินเหมาะทำบ้านสวนนะครับซื้อเก็บเก็งกำไรระยะยาวก็เหมาะครับ หรือจะแบ่งเป็นแปลงแปลงละ 114 ตารางวาก็ได้เป็น 2 แปลงผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาท 28 งวดเท่านั้นเองไม่ต้องดาวน์จ่ายงวดแรกเข้าทำประโยชน์ได้ทันทีเช่นกัน แล้วก็มีตัวที่ดินขนาด 2 ไร่ครับ 2 ไร่ 228 ตารางวา แบ่งขายยกแปลงหรือผ่อนหรือสดได้หมดเลยครับ แบ่งโฉนด 1 ไร่ 2 ใบ 228 ตารางวาอีก 1 ใบ แปลงที่ดินติดถนนทั้ง 2 ด้านนะครับ ขายไร่ละ 600,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้ลดแล้วนะครับ ลดแล้วถูกถูกคุ้มๆ ถ้าสนใจจริงๆ ก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้อีกนะครับ เจ้าของลดราคาได้อีกคุ้มกันไปอีกขั้นครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ครับ แล้วแต่จะตกลงกับเจ้าของเลยนะครับ ถ้ายกแปลงก็มีราคาพิเศษให้อีกเช่นกัน มีผ่อนนะครับ มีผ่อน 1 แปลง 227 ตารางวา 12,000 บาท 40 งวด ไม่ต้องดาวน์จ่ายงวดแรกเข้าใช้ที่ดินได้เลย เอกสารโฉนดคุดแดงนะครับ แบ่งโฉนดเรียบร้อย จะซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะครับ พื้นที่ดีทำเลทองใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวครับ แล้วก็ใกล้มอเตอร์เวย์ครับ ถ้ามอเตอร์เวย์สร้างเสร็จแล้วแถวนี้ราคาขึ้นแน่นอนครับ ที่ดินแปลงสวย รูปสี่เหลี่ยมไม่ไกลจากตัวเมือง ไม่ไกลเสาไฟฟ้า ประมาณไม่ถึง 1 กิโลเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยได้จริงครับ ไม่เปลี่ยว ถนนพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆ ใกล้ถึงหน้าแปลงแล้วครับ ละแวกใกล้เคียงกันนี้ก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาสร้างบ้านหลายหลังแล้ว ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวแน่นอน อนาคตดีมีราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ดูที่ดินเหมาะทำบ้านสวนนะบ้านสวนนำเกษียณพื้นที่กว้างบรรยากาศดี แล้วของก็แบ่งโฉนดไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ บริเวณนี้เป็นรอยต่อระหว่าง 3 จังหวัดนะครับ รอยต่อระหว่างสุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม ท่านใดสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ติดต่อเบอร์คุณหมวยได้ตามเบอร์โทรในคลิป พิกัดที่ดินแปลงนี้ครับอยู่บ้านน้ำลาดตำบลทุ่งกระบ่ำอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ใกล้โรงเรียนอนามัยใกล้กรมที่ดินและอบต.ครับมีพิกัด GPS อยู่ที่ใต้คลิปนะครับสามารถเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ รวมถึงรายละเอียดที่ดินต่างๆขนาดแปลงต่างๆอยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน เผื่อท่านใดฟังไม่ทันครับหรือสับสนสามารถเปิดเข้าไปอ่านได้เช่นกันครับใต้คลิปนะครับกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สวยๆอีกแปลงนะครับราคาไม่แพงด้วยสนใจติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแปลงนี้คุ้มๆสวัสดีครับ